สวัสดีนะคะเพื่อนๆมาพบกับแม่หมอโซ Soul Tarot นะคะ กับไพ่ประจำสัปดาห์นะคะ อันนี้จะใช้ไพ่ Major Arcana ซึ่งจะในทาโร่เนี่ยจะมี 22 ใบนะคะ เราจะหยิบให้ตามวันเกิดของเรานะคะ 1-7 วันก็คือจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ ของสัปดาห์ที่ 26 กรกฎาคมจนถึง 1 สิงหาคมเข้าเดือนใหม่แล้วนะคะ เป็น long weekend ของเราด้วยอ่ะมาดูกันเลยนะคะ เพื่อนๆคนเกิดวันจันทร์นะคะ สัปดาห์นี้ไพ่พลังงานประจำตัวของเราเนี่ยได้ไพ่ The World นะคะ ได้ The World หัวกลับเนี่ยเป็นหน้าไพ่ที่บอกว่า ในสัปดาห์นี้นะคะ บางทีมันอาจจะได้ข่าวของการ delay ของการล่าช้า สิ่งที่เรารอคอยเป็นข่าวของการบอกว่า อันนี้ต้องพักไปก่อนนะ ต้องหยุดรอก่อนนะ ยังไม่ได้นะ ยังทำไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะการติดต่อกับคนต่างชาติ การ รอคอยข่าวต่างๆนะคะ ในเรื่องของธุรกิจ หรือติดต่อกับหน่วยงานหรือบริษัทต่างชาติแบบนี้นะคะ แม่หมอคิดว่ามันอาจจะมีเกณฑ์ของการ delay ได้นะคะ ของการล่าช้าเนาะ แล้วก็ ใบนี้เนี่ยยังบ่งบอกถึงว่า ระมัดระวังในเรื่องของการต้องลงชื่อลงนามในเอกสารข้อสัญญาต่างๆนะคะ ความรู้สึกเนี่ยไพ่ The World หัวกลับมันจะเป็นเหมือนกับว่าเราอาจจะไม่มั่นใจอาจจะมีความรู้สึกเขินอายกับคนที่เราชอบต่างๆนะคะ แล้วก็ บางทีมันเหมือนกับเป็นไพ่ที่ มีความเกรงใจกับคนรอบข้างด้วยนะคะทำให้ไม่สามารถแสดงออกอะไรได้มากนักในสัปดาห์นี้นะคะ ต่อไปก็เป็นของคนวันอังคารบ้างนะคะ วันอังคารสัปดาห์นี้ได้ไพ่ The Wheel of Fortune ว้าวนะคะ ได้ไพ่ของกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ มันหมายถึงโอกาส การหมุนมาของโอกาสนะคะ แล้วไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยจริงๆก็เป็นไพ่ที่แบบว่า ไม่หยุดนิ่งนะคะ ไม่หยุดนิ่งสถานการณ์ต่างๆเนี่ย มันก็บ่งบอกว่าภาวะที่คุณเป็นอยู่นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง มันจะมีอาจจะมีโอกาส ต่างๆเข้ามาหาเราได้ มีการเปลี่ยนแปลง มันไม่หยุดนิ่งแน่นอน ใครที่ตอนนี้เจอความยากลำบาก มีความเครียดหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็บรรยากาศเหล่านั้นมันกำลังจะผ่านเราไปนะคะ มันหมายถึงว่าโอกาสที่จะเข้ามาใหม่นะ โอกาสในเรื่องการเงินการงานมันจะดีขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะ ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ในชีวิตรักคือถ้าคุณเป็นคนโสดเนี่ย พลังงานมันกำลังเปลี่ยนนะ เหมือนกับว่ากำลังจะมีคนเข้ามาหาเราหรือมีโอกาสครั้งใหม่เข้ามาในชีวิตได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีคนคบมีคนคุยอยู่แล้ว มันก็เป็นไพ่สบายๆให้อิสระให้พื้นที่ให้สเปซต่อกันและกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นของไพ่ของคนวันพุธบ้าง วันพุธได้ไพ่ The Sun เลยนะคะ The Sun เนี่ยก็เป็นไพ่ในเชิงบวกนะคะ ก็คือว่าตอบรับในทุกๆเรื่องที่เราถามนะคะ ก็หมายถึงการได้ข่าวดี การรู้สึกมีความหวังขึ้นมา มีความหวังกันได้ข่าวดี ทั้งในเรื่องโอกาสการเงินการงานต่างๆแบบนี้นะคะ ในเรื่องความรักถ้าคุณยังไม่ได้เจอใครเนี่ยไพ่ The Sun มันก็บอกว่ามีโอกาสนะคะ แนวโน้มที่จะมีคนเข้ามาด้วย เหมือนก็จะมีแฟนนั่นเองนะคะ มันอาจจะไม่ใช่อาทิตย์หน้านะคะ แต่มันเป็นสัญญาณที่บอกถึง ในอนาคตนะคะ ในเรื่องคนมีคู่มีแฟนแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนอย่างดีนะคะ ต่อมาคนวันเกิดวันพฤหัสบ้าง คนวันเกิดวันพฤหัสได้ไพ่ High Priestess นะคะ เป็นไพ่ของการทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปอย่างเรื่อยๆ เอื่อยๆ ช้าๆ นะคะ มันจะมีความ คือถ้าสัปดาห์นี้เราใจร้อนเนี่ย เราจะหงุดหงิดง่ายนะคะ คือถ้าเราอยากให้มันมีความเปลี่ยนแปลงเร็วๆ เคลื่อนไหวเร็วๆ นะคะ ไพ่ใบนี้มันไม่เร็ว มันไพ่ดาวจันทร์นะคะ แล้วก็คือถ้าได้ High Priestess ขึ้นมาเนี่ย อารมณ์มันบ่งบอกว่า เขาเรียกว่ามีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ จริงๆมันยังหมายถึงว่ามันเป็นอิทธิพลของดาวจันทร์ คุณอาจจะมีความรู้สึกชอบใคร แอบชอบใครอยู่ในใจก็ได้นะคะ มันเป็นไพ่เงาจันทร์นะ มันเป็นไพ่ที่ไม่เปิดเผย มันหมายความว่าเราจะมีคนที่เราแอบชอบ หรือคนที่เราชอบน่ะ เขาอาจจะมีเจ้าของแล้ว มีคู่แล้ว มันก็เลยเหมือนทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดเผยความรู้สึกได้ ใครรอเรื่องการเงินสัปดาห์นี้ยังไม่มานะคะ อาจจะต้องรออีกนิดนึงนะคะ วัน พฤหัส ต่อไปเป็นของคนวันศุกร์ คนวันศุกร์ได้ไพ่ The Hanged Man หัวกลับนะคะ โอ้ The Hanged Man หัวกลับเนี่ย คนวันศุกร์ คือช่วงนี้มันอาจจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันกลับตาลปัตร มันคาดเดาไม่ได้ มันคาดการณ์ไม่ได้นะคะ มันค่อนข้างที่จะ เป็นความรู้สึกที่หยุดนิ่ง อะไรหลายๆอย่าง เรารู้สึกว่าเราควบคุมมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ มีความอึดอัดกับสภาพที่เป็นอยู่นะคะ ตอนนี้ต้องดูแลตัวเองหน่อยนะคะ คนวันศุกร์เนี่ย คือถ้าภาวะอารมณ์เนี่ย แฮงแมนมันจะเป็นอารมณ์ดาวๆเศร้าๆได้นะคะ รู้สึกบางทีอึดอัดแล้วก็ซึมเศร้าได้เหมือนกันนะคะ ใครที่ตกงานอยู่ ใครที่รอคอยการงานนะคะ มันเป็นอยู่ในภาวะที่เรารออยู่นะคะไพ่แฮงแมนนะคะ ซึ่ง ในช่วงนี้นะคะเราอาจจะต้องคือมันเป็นช่วงเวลาในการใช้ความคิดในการทบทวนนะคะแล้วก็ในการยอมรับความจริงนะคะคุณอาจจะรู้สึกว้าวุ่นสับสนนะคะแต่ว่าถ้าเรายอมรับความจริงเราจะได้ไม่รู้สึกว่าเรา โทษโชคชะตาหรือเรารู้สึกว่าเราทำไมเราโชคร้ายอย่างเงี้ยการยอมรับความจริงแล้วพยายามอดทนพยายาม move on ต่อไปเนี่ยมันจะช่วยให้เราปรับพลังงานหรืออย่างน้อยเป็นกำลังใจให้กับคุณได้ในช่วงนี้นะคะคนวันศุกร์นะคะต่อมาคนวันเสาร์บ้างคนวันเสาร์ได้ไพ่ The Chariot นะคะเป็นไพ่แห่งการเดินทางนะคะสัปดาห์นี้มันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อของการเดินทางหรือต้องการมีการประสานงานเรื่องโลจิสติกการขนส่งอะไรแบบนี้อาจจะเป็นกับลูกค้าคู่ค้าของคุณอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ มีการเกี่ยวข้องกับคนไกลคนต่างชาตินะคะ ได้นะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยไพ่ Chariot มันเป็นไพ่ที่เป็นอิทธิพลของดาวจันทร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของอารมณ์การเดียวกันด้วยแบบอารมณ์อาจจะมีความรู้สึกงอนกัน งอนเก่งอะไรประมาณนี้นะคะมีลักษณะมีคนมีแฟนมางอนๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะจริงไพ่ใบนี้หมายถึงการเลิกกับคนรักหรือว่าเราเลิกมาแล้วเราพร้อมที่จะออกเดินทางไปหาคนไปหาโอกาสใหม่ๆแล้วแบบนี้ได้นะคะวันเสาร์ สุดท้ายก็จะเป็นของคนวันอาทิตย์บ้างคนวันอาทิตย์ได้ไพ่ The Empress นะคะสัปดาห์นี้นะสิ่งที่ดีก็คือว่ามีความคิดสร้างสรรค์นะคะเหมาะกับงานศิลปะงานอาหารงานเกี่ยวกับ service ทั้งหลายแหล่แล้วก็คนที่ช่วยเหลือเราได้ดีก็จะเป็นคุณแม่หรือไม่ก็ผู้หญิงนะคะไม่ก็ผู้หญิง ไพ่ Empress นี้ให้ระวังเรื่องการรับประทานอาหารหน่อยคืออาจจะ enjoy eating เหมือนกันในเรื่องการงานถ้าเราทำงานไพ่ Empress มันเป็นชิลๆอ่ะไพ่มันก็ช้าหรือมีการดีเลย์ล่าช้าได้ด้วยนะคะคนโสดนะคะคนโสดอ่ะไพ่ขึ้นแบบเนี้ย อาจจะมีการเกี่ยวข้องหรือมีคนที่อายุน้อยกว่ามาสนใจหรือมีคนอายุมากกว่ามาสนใจแบบนี้ได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดคนมีคู่มีแฟนแล้วคือไพ่ Empress มันก็เป็นไพ่ถ้อยทีถ้อยอาศัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันมีความเป็นแบบว่าหึงหึงอยู่ด้วยนะในไพ่นะถ้าพูดถึงความสัมพันธ์นะไพ่ Empress คือขี้หึงนะคะอ่ะลองดูนะคะใครเกิดวันไหนมาทักทายแม่หมอโซได้ขอให้มีความสุขกันอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ